หยุดสิ่งนี้ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น สวัสดีค่ะครูจีน่าค่ะ ถ้าคุณหยุดทำสิ่งนี้ได้ชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด หรือคุณอาจจะเปลี่ยนเป็นคนคนใหม่เลยก็ได้ สิ่งนี้ก็คือหยุดแคร์คนอื่น หยุดแคร์สิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้ มนุษย์เรามากมายผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ การที่ชีวิตของคนคนนั้นหยุดอยู่กับที่สาเหตุหลักๆ สาเหตุใหญ่ๆ คือเขาเหล่านั้นน่ะแคร์คนอื่นมากเกินไป คุณอยากจะทำอะไรสักอย่าง คุณก็แคร์กลัวคนนั้นมองไม่ดี กลัวคนนี้หัวเราะเยาะ กลัวคนนั้นจ้องจับผิด กลัวคนนั้นเอาเปรียบ กลัวฉันจะต้องเป็นเหยื่อของสายตาหรือขี้ปาก กลัวเขานินทา กลัวสารพัดกลัว ซึ่งสิ่งที่คุณกลัวมาจากบุคคลภายนอกทั้งสิ้น คุณไม่เคยย้อนคิดดูเลยว่าถ้าคุณทำสิ่งเนี้ยผลดีกับชีวิตคุณ มันจะเป็นยังไง ถ้าคุณทำสิ่งนี้แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงยังไง คุณจะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองขนาดไหน คุณจะรักตัวเองมากขนาดไหน คุณจะ เห็นตัวเองมีความสามารถมากขนาดไหน คุณจะหาอะไรมาเพิ่มพูนความรู้ของตัวเอง เพื่อที่จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้ คุณไม่เคยหันมองสิ่งที่คุณต้องการ คุณกลับมองว่าคนอื่นจะมองคุณยังไง ถ้าคุณล้มเหลว ถ้าคุณผิดหวัง ถ้าคุณทำไม่ได้ ถ้าคุณทำไม่สำเร็จ และสิ่งต่างๆพวกนี้มันมาจากไหนรู้ไหม สิ่งต่างๆพวกนี้มาจากสมองของเรา นี่คือระบบการทำงานของสมอง เมื่อคุณชี้นำหนึ่งเรื่องที่คุณคิดไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้าย สมองจะส่งเรื่องที่สอง เรื่องที่สาม เรื่องที่สี่ เรื่องที่ห้า มาเพื่อสนับสนุนให้คุณคิดเรื่องนี้ต่อไปและยืนยันสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นั้นน่ะมันจริง มันใช่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มคิดว่าคนอื่นจะคิดกับคุณยังไง คนนั้นจะเป็นยังไง คนนี้จะมองฉันยังไง สมองจะส่งเรื่องอื่นๆมาเพื่อยืนยันสิ่งที่คุณคิดนั้นนะมันถูกต้องแล้ว และผลสุดท้ายเมื่อคุณแคร์ว่าคนอื่นจะคิดกับคุณยังไง คุณก็จะหยุดการกระทำเหล่านั้นโดยอัตโนมัติ คุณก็ไม่ลงมือทำในสิ่งที่คุณคิดอยากจะทำตั้งแต่แรก นี่คือข้อผิดพลาดอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นอันดับแรกถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไร ถ้าคุณคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าคุณอยากจะตื่นเช้าขึ้น หรืออ่านหนังสือมากขึ้น หรือหาความรู้ให้ตัวเองมากขึ้น หรือพูดหน้ากล้อง พูดต่อที่สาธารณชน หรือ ลดความอ้วนออกกำลังกายกินให้น้อยลง หรือเป็นคนที่สดใสร่าเริงยิ้มเก่ง อะไรก็ได้ที่คุณปรารถนาที่อยากจะเป็นสิ่งแรกที่คุณจะคิดคือฉันจะทำยังไงให้ฉันสามารถทำสิ่งนั้นได้ ถ้าฉันทำสิ่งนั้นได้แล้ว ฉันจะภูมิใจขนาดไหน ขอบคุณตัวเอง รักตัวเอง หยุดแคร์คนอื่น หยุดแคร์คำพูดคนอื่น หยุดแคร์สายตาคนอื่น และไม่ใส่ใจในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น อะไรที่มันไม่เกี่ยวกับเป้าหมายของคุณ คุณต้องหยุดสนใจ อย่าให้ความสนใจ อย่าเพ่งความสนใจของคุณไปในสิ่งที่มันไม่ช่วยให้คุณเติบโต จำไว้ คุณเพ่งให้ความสนใจกับอะไร สิ่งนั้นจะเพิ่มขยายผล ถ้าคุณเพ่งให้ความสนใจกับบุคคลภายนอก บุคคลภายนอกจะยิ่งใหญ่ และกลบตัวตนของคุณ และกลบเกลื่อนสิ่งที่คุณอยากจะเป็น ผลสุดท้ายคุณจะไม่ได้กลายเป็นคุณ คุณจะไม่ได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเพ่งความสนใจในความคิดของคุณ เพ่งความสนใจในสิ่งที่คุณปรารถนา เพ่งความสนใจในความสำเร็จของคุณ เพ่งความสนใจในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น และขอบคุณตัวเอง และรักตัวเอง ชื่นชมตัวเอง นี่คือหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องทำ ถ้าคุณอยากจะก้าวไปข้างหน้า คุณจะต้องให้ความสนใจในสิ่งที่คุณต้องการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเปอร์เซ็นต์เหลือสำหรับคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเส้นทางหรือเป้าหมายของคุณ เป้าหมายของคุณจะต้องกินพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในความคิดของคุณ และรักตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และชื่นชมตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมุ่งไปสู่เป้าหมายของคุณแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ แล้วคุณจะรู้ว่าพลังแห่งความตั้งใจ พลังแห่งความสนใจของคุณนั้นยิ่งใหญ่มหาศาล สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างบนโลกนี้ได้ วันนี้ขอให้คุณเพ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คุณอยากจะเป็น หยุดแคร์สายตาคนอื่น สายตาคนอื่น คำพูดคนอื่น ไม่เกี่ยวกับคุณ มันเป็นธุระของเขา มันเป็นความรับผิดชอบของเขา มันเป็นความคิดของเขา มันไม่เกี่ยวกับเป้าหมายของคุณ ไม่ว่าใครจะพูดอะไร คนสำเร็จจะต้องก้าวเดินไปตามเป้าหมายของเราอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรับผิดชอบในเป้าหมายในชีวิตของตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ วันนี้